อันนี้นั่นหรอ โอเค
โอเคใช่ไหม อันนี้ก็เป็นที่เมืองนะครับ ตัวเมืองสุโขทัยนะครับ บรรยากาศ การเล่นสงกรานต์นะครับ ที่สุโขทัยนะครับ ก็ มีเมืองนะครับ เมืองกับเมืองเก่านะครับ อันนี้เป็นตัวเมืองนะครับ ไม่ใช่เมืองเก่านะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ดู มีถนนคนเดินด้วยนะครับเนี่ย ก็ ต้องเอารถไปจอดในวัดนะครับ ถ้า ผ่านไปเมื่อกี้เนี้ยก็จะเป็นแบบธงแบบยาวเหยียดเลยนะครับ ก็จะสวยงามมาก แต่ว่า จำเป็นต้องเข้ามาในวัดก่อนนะครับ เพื่อที่จะว่าจอดรถนะครับ แล้วที่จอดอยู่ตรงไหนล่ะนี่
แถวนี้ ไม่มีคนด้วย
นี่นี่ตรงนี้ว่างไหม ตรงไหนวะ งงไหมวะ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ร้านนั้นมีที่จอดวะ ร้านนู้นนะมีที่จอดนะ ร้านนั้นหน้าโบสถ์เลย
ฝั่งนี้เถอะ
เอาฟังไอ้เก๋ เก๋บอกมีที่จอดตรงไหนก็จอดได้เลย โอเค
ก็เมื่อกี้มันว่างเยอะแยะทำไมไม่เข้าไปฝั่งนู้น
คือเมื่อกี้มันให้วนหรือมันให้อะไรไม่รู้ไง
แล้วแต่
ฟรีสไตล์อ่ะ
เออฝั่งนู้นว่างเยอะแยะหน่อยเข้าฝั่งนู้น
จะดูตรงนั้นจอดได้
เฮ้ย
ตรงคันต่อจากแดงอะต่อแดงจอดได้
ลองดู
อ๋อติด
มีกันรถอยู่